เดี๋ยวอาจารย์จะขี่ให้ดู นี่อาจารย์เล็งเลยเว้ย
ผมจะฟาดล้อหน้าอันไหนมันโคโมโดโคโมโด
ป้ายโคโมโดเลยนะเออเดี๋ยวฝากฝากอาจารย์อาร์ตด้วยนะครับ
อ่า เนิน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 
เออ
แม่งนี่เนินครับ
เอาแล้วสำหรับโนนล้างผานเขาบอกว่า
แต่ลื่นนะมันมีรากไม้เยอะ
อ่ะโอเคได้
มันจะลื่นสองออกตัว
ผมขอทีมงานฮาร์ดบอยนะครับฮาร์ดบอย ฮาร์ดพี่ ไอ้เนินนั้นยังไม่ได้ไปดูพี่ไปดูไอ้ที่พี่จะเจอนู่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนินกระหันไม้ไผ่เนี่ยดูดิเนี่ยตรงเนี้ยพี่จะไปยังไงเนี่ยพี่ไปดูก่อน
โยนไหม
อืม ตอนนี้เขาบอกว่าขอกระโถนนะครับ ตอนนี้ขอให้
ตรงไหนตรงไหนที่ว่ายากไงตรงไหน
เอาตรงนี้ก่อนพี่พี่เดินตามลายเลยไป
ตรงไหนยาก
พี่ พี่ไปเดินตามลายแล้วพี่จะไปยังไงอ่ะ
นี่เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้นี่มันลื่นเลยเนี่ย
ไม่ลื่นนี่
อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยรถพันนบอ่ะ
เออ
คันแรกอ่ะ
เนี่ยออกตัวตรงนี้พี่ นี่พี่ตามผมมา
ไอ้ต้อมเปิดไลน์ซุปเปอร์คัพเลยต่อไปนะฮะ
อ่ะ เนี่ยมาถึงปั๊บพี่ต้องข้ามตรงนี้
เส้นนอกเส้นนอกเส้นนอก
เออได้ได้ได้หมดอะได้หมดอะมา เอาเดินข้ามไปเดินข้ามไปเดียวเดินข้ามไปเอาให้ดูลายแล้ว ฮาร์ดบอยนะครับ อ่า เขาต้องต้องใช้หน้า
ก็จอดตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ต้อง ต้องหน้าลอยใช่ไหม
ไม่ไม่ตรงนี้นอนตรงนี้แหละ
อย่าข้าม อ่ะยัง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 มานี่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 
ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ
หลังจากที่พี่ออกตรงนี้มาได้ท่านจะเจอ
ไม้จิ้มฟัน
ทรงหันษาสองลูก
ไม้จิ้มฟันหันสา
อ่านี่ครับ
ไม้จิ้มฟัน
ฮาร์ดบอยบอกว่าอุ้ยไม้จิ้มฟันต้อม
ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟัน
อ่ะเดินข้ามไป อันนี้คือไม้จิ้มฟันลูกที่หนึ่งนะครับ พี่จะข้ามยังไงโดด
จังหวะสองจังหวะ
สองจังหวะ double อะไรนะ
double bit double bit
double drift อ่ะโอเคไปแล้วอ่ะ double drift มามาปุ๊บ
หรือว่ายกท้ายข้ามดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
อ่ะ
อ้วนอันนั้นสุดท้ายยากนะ
เนินหาสาลูกที่สอง
อันนี้ไม่ยาก นี่ยากอันนี้
อ่านี่ครับนี่คือเนินหาสาลูกที่สาม เราจะมาดูว่าฮาร์ดบอยเขาจะข้ามยังไง
เหนื่อยไม่ข้ามหรอก
จะเอาท่าอะไรจะเอาท่าอะไร
กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่ได้พี่พี่เห็นพี่เห็นไม้ลอยยังไม้ลอยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วกลับบ้าน
ไม้ลอยอ่า
กลับบ้านกลับบ้านพอแล้วกลับบ้าน
หลังจากเสร็จไม้ลอยอ้าว
ออกขึ้นนี่
ลายไม่ลายของพี่คือลายซ้ายนะ พี่เห็นไหมป้ายน่ะพี่เห็นป้ายไหม
อ่า
ลายขวามันอ่านว่าอะไร
ลายบัวบังลมบังลม
ลายบังลมเขาทำให้เด็กเขาทำให้เด็กขี่นะ
อ่า
ไม่ไปพี่ต้องขึ้นลายนี้
ผมอายุแค่สิบห้าเอง
ไม่ได้พี่พี่ดูป้ายเนี่ยเนี่ยลายเอดูโรเห็นหรือยัง แต่ถ้าที่สุดของพี่พี่ต้องดันขึ้นป้ายสูงสุดคือมังกรโคโมโด อยู่บนสุดพี่
ไหนมังกร
ข้างบนนั่นไงป้ายบนสุดนู่นน่ะ
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละมังกรโคโมโดเลยพี่
โอ้ผมไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่แค่นี้แหละพอละ พอละล่าสุดไปไหนมานะ ไปไหนไม่รู้ว่า
จะเอาพี่จะเอากระโถนไหมกระโถนนะ
ไม่ต้องมีที่อ้วกเยอะ
เป็นกำลังใจให้กับฮาร์ดบอย โอเคครับผมจะรอถ่ายคลิปพี่ สนานแน่ เราอยู่กับพี่ติ๊กล้างผาน ทีมงานล้างผาน
ไฮไลท์ข้างในอยู่
เดี๋ยวถามพี่ติ๊กก่อน
เขาบอกว่าออกหน้าไม่น่าจะกี่คัน
เอ้ยถามนนท์ดีกว่าถามนนท์ดีกว่าถามพี่ติ๊กมาเลยนนท์นนท์นนท์ นี่นี่นี่เนี่ยชี้หน่อยไอเนินข้างไอเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าเนินหรือเปล่าสำหรับสำหรับนนท์อ่ะ เขาเรียกว่าเนินมันเนี่ย
basic เนิน
basic เนินชิบหาย
เนินเริ่มต้นก่อนเนินเริ่มต้น
ชิบหายละ นนท์ล้างผานพี่แตนมานี่ นนท์บอกฝากฝากอะไรแกจะถ่ายคลิปด้วยนะ พี่มาคุยกันดิพี่มาคุยดิ
นี่มันเนินเริ่มต้นนะ
ฮะ
skill เริ่มต้นเลยนะ
สำหรับผมแล้วเนี่ย มึงต้องเอาแบบเมื่อวาน เนินเนินเนิน
เออ
นนท์
แม่งนี่เนินครับ
เอาแล้วสำหรับนนท์ล้างผานเขาบอกว่า
แต่ลื่นนะมันมีรากไม้เยอะ
อ่าโอเคได้
มันจะลื่นสองออกตัวนี่แหละ
ได้ครับก็เดี๋ยว อาจารย์อาร์ตเดี๋ยวตะกี้ผมเห็นอาจารย์อาร์ตอยู่แถวเนี้ย อยู่ไหนไม่รู้อาจารย์อาร์ตอ่ะ ขึ้นทุกคนนะครับขึ้นทุกคนนะครับสำหรับพวกท่านเพราะว่า ระดับดีกรีพวกท่านเนี่ย division พวกท่านเนี่ยมันเป็น division ต้นๆของประเทศนะ
ไม่ผมเกาะมาถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้พี่
อุ้ย
เราต้องเอาแล้วนาทีนี้
บ้านะมันเนิน
ติดตามรับชมครับผมความมันกำลังจะบังเกิด กับเนินนี่ครับ มันแน่นอน ปางไฮเอนดูโร วี สาม
อ่าน่ะ ลื่นแล้วเนี่ย
อะไร
มันจะขึ้นได้หรือพี่ต้อม
อาจารย์นัทเดี๋ยวนะ อาจารย์นัทครับอาจารย์นัทตอนนี้ตอนนี้พี่โอพี่โอไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาแล้วทำไม
มีลายเลี่ยงไหม
พูดอีกทีดิ
ลายเลี่ยงลายเลี่ยง
มันออกมาจากพี่เหรอจากปากจากปากพี่เหรอ
เปล่าผมผมผมถามเพื่อคนอื่น
ไม่ไม่ไม่เอาปากพี่พอแล้ว
โอ้ยผมขึ้นลายนี้ดิ
แน่นอนดิพี่
เออมันขึ้นไม่ลายเลี่ยงอ่ะ
พี่ต้องขึ้นไลน์นี้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะขี่ให้ดู นี่อาจารย์เล็งเลยเว้ย
ผมจะฟาดล้อหน้าอันไหนมันโคโมโดโคโมโดนะอ่า
ป้ายโคโมโดเลยนะเออเดี๋ยวฝากฝากอาจารย์อาร์ตด้วยนะครับ พี่เอาล้อหน้านะไปพาดโคโมโดผมนะข้างบนอ่ะ
ปีแล้วเราขึ้นลายโน้นจานัท
เป็นกำลังใจให้กับโอหน้าตาก ที่สุดนะครับของฝีมือจังหวัดตากแล้วคนนี้
ฝีเต็มมือดิ
ไอ้อาร์มมีไหนวะไอ้บ้าเนี่ย
มันไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไม่เห็นมันเลย
เงียบนะไอ้อาร์มอะ
เออเงียบ
ไอ้อาร์มงานนี้น้องพลาดนะ
เออ
อ่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องกันน้อง สวยนะ
พี่ต้อมมันไม่ง่ายนะบอกให้
มันง่ายมันก็ไม่ใช่โคโมโดดิพี่ ใช่ไหมอาจารย์อาร์ต อาจารย์อาร์ตมันมันง่ายมันก็ไม่ใช่โคโมโดดิใช่ไหม
มันไม่ง่ายหรอกเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอะ contest เหรอ
ทาง
อันนี้ลงนะลง
คนในเบอร์ศูนย์
อันนั้นขาลง เอาแล้วครับ เบอร์ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์ โอ้ อะไรกันเหนื่อย เอ้ยเบอร์ศูนย์ครับ เบอร์ศูนย์นะครับ โอ้ย สตาร์ทมือตัวลูกพี่เอ้ย
พี่เล็กเข้าไปนี่หว่า
นับนับพิษาบอกว่า มันจะมีไอ้หยัง
เดี๋ยวก่อนรอพอเถอะนะ
อะไรล่ะล่ะ ไปแล้วไปแล้ว อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ชุดนะครับอันนี้ชุด ชุด ผ่าน เนี่ย แบงค์แบงค์ท่ารู้ว่า บัดเดี๋ยวนี้ภูมิเล็กในเป็นตะคริวอยู่ในป่า <laughs> เอ้ย
ไปกู้ไปกู้ไปกู้เลยไปกู้เบอร์ศูนย์เลย
เพจเพจ ประกาศนะครับ ตอนนี้ได้รับแจ้งมาว่า ภูมิเหล็กใน ซึ่งเป็นเบอร์ศูนย์ ตอนนี้เป็นตะคริวอยู่ในป่า
ตายตาย
ไอ้บิ๊ด
อร่อย
อร่อยเลยบิ๊ด
อร่อย เอา survivor survivor เอาตัวรอด ล่อขวาล่อขวาอย่างเดียว
วันนี้วันนี้
เฮ้ย lady ขึ้นได้เออไม่ใช่ lady สามารถล่อหัวได้บ่เป็นหยัง แต่ด้วยดีกรีของระดับดีกรีอ่ะสูงๆอ่ะถ้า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 สแววนี่อีอายอ่ะ สะกดเลยอ่ะ
เราขึ้นไปถึงกลางตรงนี้เราหักขวาไปเนี่ยเนาะลัดตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้เลยง่ายๆ
มันง่ายอ่ะพี่ มันง่ายอ่ะ
มันจะพ้นตรงนี้ก่อนหรือเปล่าก็นั่นแหละนี่ไงเนี่ยเนี่ยขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วก็ลัดขวาอ้อมไปเลย
เออเดี๋ยว
แบงค์ทะลัวบอก
อะไร
standard
ไม่รู้นะถ้าผมเห็นแบงค์ท่ารถตีลังกาได้ผมกลับจูรถกลับบ้าน
ผมมานานได้วะตีลังกา
ผมอาจจะแสดงก็ได้ ถ้าเทพดำดินหงายท้องได้ผมจูรถกลับเลย
เดี๋ยวดำดิน เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องภูเก็ตนะครับเนอะ
อ๋อคิสปา
พี่น้องภูเก็ตมากันสี่ชีวิต
อ่า
เราจะดูว่าสี่ชีวิตจะผ่านเนินนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราถ่าย
ถ้าเขาขี่แพ้ผมวันนี้เขาจะยกบาร์ที่ภูเก็ตให้ผม
ว่าจริงเหรอ
ใช่ถ้าผมแพ้เขาผมจะยกร้านก๋วยเตี๋ยวให้เขา
โอ
แลกกั้นเลย
สบายละแบงค์ทะลุเราสบายละ
ผมก็สรุปว่าผมได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีกับ
ป่าเออโอเค อันนี้คือ อันนี้คืออากัปกิริยาของนักแข่งแต่ละคนที่ได้เห็นนะครับเนิน